สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองน้ำมันขวดนี้นะครับ ที่ผม อ่า production มันขึ้นมา ดี ไอ วาย มันขึ้นมานะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวผมบอกก่อน อันนี้เป็นอะไรนะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับ ขวดนี้ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันที่ผมทำขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองจุดให้ดูก่อน แล้วผมจะเอาอันนี้กับอันนี้ผสมกันครึ่งต่อครึ่งนะครับ ห้าสิบห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองจุดไฟให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้อย่างนี้นะ อ่ะ อันนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเอามันนี้ไกลๆกันก่อนผมจะใช้อันนี้นะครับ จุด แบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอานี่มันไปไกลๆก่อน วางยังไงดี อ่ะ วางงี้แล้วกัน จุดนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะ อันนี้ก็ติดครับ แต่มันจะไม่เท่า ไอ้เก้าห้าใช่ไหมนี่ เดี๋ยวยกให้ดูสองอันนะ โอเค ขอดับก่อน กลับมาที่เดิม นี่นะครับ ดูสีมัน อ่ะ ทีนี้ผมจะลองผสม อ่ะ เวลาผมใช้ผมก็จะผสมนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ นี่นะครับ อ่ะ ผมจะเทให้ดูเห็นไหมครับ ไม่แยกชั้นกันเลยเห็นไหม เห็นไหมครับกล้อง ก็ โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ฝากไว้ครับ กดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ